สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ไหนคะ อาจารย์อยู่ที่ปราสาทเมืองต่ำค่ะมาจากทำบุญกฐินก็เลยได้เข้ามา ที่นี่หน่อยนะคะเพื่อที่จะ มาอัดคลิปวิดีโอนะคะเอาฝากท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะโดยเฉพาะประเทศ <coughs> ที่เป็นเพื่อนของอาจารย์เนี่ยปากีสถานอัฟกานิสถานซึ่งเขาก็มีวัดนะทางพุทธศาสนาเนาะนู่นนี่นั่นอะไรเขาก็มีโบราณสถานนะนี่เขาก็เลยอยากเห็นว่าที่บ้านของคุณมีโบราณสถานอะไรบ้างนะคะมีความสำคัญมีอายุหลายร้อยปีหลายพันปีอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ก็ ถ่ายรูปมาโชว์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ก็เออโอเคได้มาเดินด้วยแล้วก็ได้มาศึกษาด้วยได้มาอะไรด้วยหลายอย่างนะแต่อาจารย์เดินหาเพื่อนที่มาด้วยนะไม่เห็นเลย อืม นั่นคือปราสาทนะคะปราสาทยายเหงา ป้าไปแล้วมามา บอกพระอาจารย์ด้วยลูก เด็กๆ <laughs> เด็กๆเที่ยวนะคะ จะได้ไปถ่ายมุมมุมข้างในแล้วนะและยังอยู่ข้างนอกที่ยังไม่ถ่ายนะ ตอนนี้ก็คือเดินดู location นะคะ location ข้างนอก เป็นความสวยงามให้ทุกท่านได้เดินดูดู location ด้วย วันนี้ก็ได้รับข่าวไม่ค่อยดีค่ะ เพราะว่าคุณตาเสียประมาณ เก้าโมงเช้า อาจารย์ก็เดินทางมาทำโรงทานด้วยเนาะ ค่ะ ก็ไปไม่ทันนะคะ ก็ไปไม่ทันเลย สวยมากเลยค่ะ